กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมใน Note Gamer และนี่คือเกร็ดสิ่งน่ารู้เกี่ยวกับ XCOM 2 นะก่อนที่จะเล่น XCOM 2 นะครับเรามาดูกันว่า 7 สิ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ 1. ถ้าหากเพื่อนๆเคยเล่นภาค 1 มาบ้างนะครับภาคนี้ไม่สามารถเอาความรู้ที่เล่นในภาค 1 นะครับมาเล่นในภาค 2 ได้ก็คือเริ่มจากศูนย์นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าภาคนี้นะครับ มีภารกิจที่จะต้องทำและเร่งรัดให้เรานั้น ต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับก็คือเดินไปยิงไปเดินไปไปวางแผนด้วยนะครับเดินไปยิงไปเราไม่สามารถตั้งรับและรอให้เอเลี่ยนโผล่มาให้เรายิงได้นั่นเองนะครับ 2. Conceal Mode คืออะไร Conceal Mode ก็คือจะมีรูปนะครับคนใส่ฮูดอยู่ทางด้านบนของหน้าจอนะก็คือจะเป็นในโหมดของ Stealth นะครับ พอเราอยู่ในโหมด Stealth เนี่ยเราจะต้องวางแผนนะครับ ครอบคลุมเพื่อที่จะทำภารกิจนั้นๆให้ได้นั่นเองและเราจะต้องทำให้ได้ให้เอเลี่ยนนั้นตายในช็อตเดียวนั่นเองนะครับ 3. Ambush Ambush คืออะไร Ambush ก็จะต่อจาก Conceal ตรงที่ว่าหลังจากที่เราวางแผนอยู่ในโหมด Conceal วางแผนแล้วว่าเราจะทำการโจมตีเอเลี่ยนนะครับก็คือเราจะต้อง อยู่ในโลกของ Overwatch Mode นะครับ Overwatch Mode แล้วก็หาอีกหนึ่งตัวจะยิงก็ได้หรือว่าจะปาระเบิดก็ได้นะครับใส่ศัตรูพอศัตรู alert ปุ๊บศัตรูก็จะเห็นเราและในฉากนั้นเราจะได้สิทธิ์ Overwatch นั่นเอง และถ้าหากว่าเรามีOverwatch อยู่แล้ว นะครับมี Overwatch อยู่แล้ว เรา ถ้าเรา fail ก็คือเราจะเสียเธอนั้นไปฟรีๆนั่นเองนะครับ 4. มีแผน 2 เสมอนะครับแผน 2 คืออะไร มันก็ต่อจาก Ambush ตรงที่ถ้าเกิดเรา fail เนี่ยเราก็ควรที่จะต้องหาอีก 1 ตัวหรือ 2 ตัวเนี่ยที่ไม่ได้ Overwatch เอาไว้เนี่ย คอย backup นะครับ backup ถ้าหากว่าเราเจอศัตรูที่ทำการ stun เราได้ หรือว่าจะเป็นทำให้เรา panic อะไรแบบอะไรจำพวกนี้นะเราก็ควรมีแผน 2 เอาไว้นะเพื่อที่จะวางแผนในขั้นต่อไปนั่นเอง 5. การ flank การ flank ก็คือการที่เรานะครับอ้อมจากในด้านที่เราอยู่ตรงด้านหน้าหรือด้านตรงข้ามของศัตรูนะก็คือเราจะอ้อมไปทางด้านข้างศัตรูเพื่อที่จะทำการ flank ก็คือจะไม่คิดค่า ของ เกราะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ cover นะครับ ส่วนใน cover ก็คือจะคิดจาก arm หรือความแม่นของตัวละครเราล้วนๆนะครับที่ขึ้นอยู่กับตัวของท่านนะว่าเขาจะยิงโดนหรือไม่นะครับซึ่งประสบการณ์ของผมก็มาแล้วนะครับ 90% นะ 99 นะครับยิงไม่โดนนะฮะ 6 Arm is everything นะครับ ความแม่นคือทุกสิ่งนะครับ ก็คือจะต่อจากอันเมื่อกี้นะครับ ก็คือตรงที่ว่าถ้าเกิดเรามี arm นะครับ Rookie arm อยู่ที่มัน 65 นะครับ โอกาสที่จะยิงโดนในการ flank เนี่ย 65% นะครับ basic เลย 65% ถ้าหากเป็นคลาสอื่นๆก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ถ้าเกิดเรา flank ไปปุ๊บ 70 ไม่โดน 70 80 นะครับ flank แล้วยิงไม่โดนนี่ก็คือ นะขึ้นอยู่กับดวงนะคือคุณต้องมีดวงด้วยนะครับ คือต้องมีดวงด้วย ทั้งดวงไม่พอนะ ก็คือต้องใจเย็น flank แล้วก็ดวงอีกเหมือนกัน 7 และนี่คือสิ่งที่พูดไม่ได้เลยนะ ก็คือเอเลี่ยนนะครับ มีความยากของตัวมันนะ ไม่ว่าจะเป็น Sectoid นะครับเอเลี่ยนจากภาค1นะครับ จากตัวเล็กตอนนี้กลายเป็นตัวโตขึ้นนะครับ ก็คือมีพลังพิเศษเพิ่มขึ้นมา ตรงที่ว่าเขาจะสามารถทำให้เรา panic ได้ mind control เราได้นะครับ แล้วก็ ทำให้เรา มึนหรือว่าคือ stun ทำให้เราเดินได้น้อยยิ่งขึ้นนะครับ เรามีอีกหลาย ๆ ตัวครับ เช่น Officer Advanced Officer นะครับทำให้เรา โดนในส่วนของ skill mark ก็คือทำให้ศัตรูตัวอื่นนะยิงตัวละครที่เราถูก mark เนี่ยแม่นขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราเกมนั้นยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 7 สิ่งน่ารู้สำหรับ XCOM 2 ในฉบับของผมนะ ก็คือผมเล่นมาแล้วประมาณ 98 99 จะถึง 100 ชั่วโมงแล้วครับและนี่คือทั้งหมดนะครับ ที่ผม คิดและ นำเสนอในครั้งนี้แล้วหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าเสาร์นี้สวัสดีครับ